สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาสอนวิธีการฝึกท้องล่างอย่างไร ให้มีความหนาและความสวยงาม และทำให้ท้องของคุณมันมีอาการที่แบนราบลงนั่นเองครับผมครับ แต่ต้องบอกก่อนสำหรับคนที่ต้องการที่จะมีซิกแพคครับผมครับ การฝึกท้องล่างเพียงเดียว ไม่สามารถทำให้คุณลดไขมันที่อยู่ตรงท้องส่วนล่างหรือว่า love handle ของคุณได้นะครับผม เนื่องจากว่าการฝึกท้องครับ มันจะเป็นการที่ทำให้เรามี density หรือความสวยงามของหน้าท้องก็จริงครับผม แต่มันไม่สามารถลดไขมันส่วนเกินได้ดีขนาดนั้น อันนี้คือต้องเรียนให้ทราบครับผม การที่เราจะมีซิกแพคได้ครับ เราจะต้องมีการควบคุมอาหาร และจะต้องมีการ cardio และฝึก weight training จริงจังครับผม แต่การฝึกท้องส่วนล่าง มันจะดีก็ต่อเมื่อเวลาที่คุณ lean ลงมาครับผม จะทำให้ท้องส่วนล่างของคุณ มันมีอาการหนาโตขึ้นและมีความชัดและความคมสวยงามขึ้นนั่นเองครับผม ถ้าพูดถึงเรื่องของการควบคุมอาหารเพื่อการลดไขมันส่วนเกินครับผมครับ เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการกินไขมันดีครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ ถ้าเราไม่กินไขมันร่างกายก็จะไม่ burn ไขมันนั่นเองครับผมเขาเรียกว่า eat fat to burn fat นะครับ แต่ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยครับผม จะยังคงยึดติดอยู่กับการกิน fish oil กับการกินแบบเหมือนพวกอาหารเสริมที่เป็นน้ำมันตับปลาพวกนี้ครับผม แต่วันนี้ผมมีตัวเลือกดี ๆ ตัวเลือกพิเศษครับผมมานำเสนอครับ สิ่งนี้เลยครับ นี่คือ Uni Oil ครับผมซึ่งเป็น Mix Oil นั่นเองครับ ตัวของ Uni Oil ครับผมผสมนะผมผสมผสานไปด้วย ตัวของไขมันดี แทบจะเรียกว่าโหมหาศาลมาก ๆ สิ่งที่ผมนำมานำเสนอได้ครับผม มีเพียงแค่บางตัวเท่านั้นที่แบบเด็ด ๆ จริง ๆ ครับผมหนึ่งคือตัวของ Flax Seed Oil ครับสองนะครับผมคือตัวของเมล็ดงาขี้ม่อนนะครับสามคือตัวของ Black Sesame Oil นะครับและสี่ครับผมคือตัวของ Olive Oil นั่นเอง สี่ อย่างนี้ครับผมคือเป็น top four นะครับผมเป็นอันดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ของอาหารเสริมที่เกี่ยวกับเรื่องของไขมันที่ช่วยเพิ่มโอเมก้า สาม ให้กับร่างกายของเรา โอเมก้า สามครับผมเป็นสารตั้งต้นของฮอร์โมนดีๆในร่างกายครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวของเทสโทสเตอโรน growth hormone ครับผมและที่สำคัญคือมันช่วยต้านการอักเสบภายในร่างกาย เพราะว่าตัวของโอเมก้า สามครับผมถือว่าเป็น anti inflammatory agent คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกายของเราครับผมและที่สำคัญคือตัวของไขมันดีที่มีอยู่ในตัวของ Uni Oil ตัวนี้ครับผมช่วยบำรุงระบบประสาทและก็สมองของเรา และช่วยลดการอักเสบภายในร่างกายของเรา ใครก็ตามครับที่ฝึก weight training เป็นประจำครับผมจะมีการอักเสบภายในร่างกายเยอะ ถ้าเกิดใครที่กินน้ำตาลเยอะใครที่กินคาร์โบไฮเดรตเยอะ ก็จะมีการอักเสบภายในร่างกายเยอะเช่นกันครับผม ดังนั้นการกินไขมันดีก็จะเป็นตัวช่วยคุณครับผม และผมเชื่อเลยว่าหลาย ๆ คนครับผมไม่สามารถที่จะกินไขมันดีได้ครบ ดังนั้น การเสริมอาหารเสริมด้วยการกินไขมันดีครับผมเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ๆ นะครับ และที่สำคัญคือหลายคนมองข้ามเรื่องของอนุมูลอิสระไปครับผมอนุมูลอิสระถือว่าเป็นตัวร้ายที่หลายคนมองข้ามครับถ้าร่างกายของเรามีอนุมูลอิสระเยอะนะครับผมร่างกายจะเข้าสู่ความเสื่อมได้ง่ายนะครับและจะเกิดการบาดเจ็บได้ง่ายและทำให้คุณมีปัญหาเรื่องของสุขภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความดันโลหิตสูงนะครับผมโรคเบาหวานโรคหัวใจแล้วก็เรื่องของหลอดเลือดตีบตันครับผมเนื่องจากการที่เรามีตัวของอนุมูลอิสระเยอะนะครับดังนั้นในตัวของ Unioil ครับผมจะมีตัวของ astaxanthin นะครับและ Grape Seed Oil ครับผมซึ่งเป็น super antioxidant คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดในโลกเท่าที่คุณหาได้มีอยู่ในขวดนี้แล้วครับผมดังนั้นครับถ้าคุณต้องการที่จะได้ตัวของ Unioil ครับมาเป็นตัวช่วยของคุณในเรื่องของการเผาผลาญไขมันสร้างฮอร์โมนดีๆให้กับร่างกายและต้านอนุมูลอิสระและก็ต้านการอักเสบภายในร่างกายครับผมครับหากใครที่อยากได้ Unioil นี้ไว้เป็นตัวช่วยให้กับคุณครับผมครับเพียงแค่คุณกดลิงก์ที่ด้านล่างหรือว่าพิมพ์คำว่าสนใจครับผมและโค้ชปูน่าจะติดต่อกลับไปหาคุณทันทีเลยครับและนี่เป็นอาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไขมันและเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่โค้ชปูแน่นยินดีที่จะนำเสนอเป็นอย่างยิ่งเลยครับการฝึกท้องล่างที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับไป โอเคครับมาในท่าที่หนึ่งเลยครับสำหรับคนที่ยังไม่มีพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของการฝึกท้องล่างนะครับผมท่าที่ช่วยทำให้คุณสามารถกระตุ้นท้องล่างได้ดีที่สุดสำหรับมือใหม่เลยนะคือท่า reverse crunch แบบ basic นั่นเองครับผมหลายๆคนครับเวลาฝึกท่า reverse crunch ครับผมนะครับก็จะทำท่า leg raise คือเหมือนประมาณนี้เนาะคือนอนแบบนอนใช่ไหมครับแล้วก็เตะขาขึ้นตึม ตึมนะครับ ข้อดีคือมันสามารถกระตุ้นท้องล่างได้จริงแต่ข้อเสียคือมันทำให้หลังส่วนล่างของคุณมันถูกกระตุ้นด้วยทำให้คุณรู้สึกปวดหลังจากการทำท่านี้ใช่ไหมครับดังนั้นครับผมนะครับท่าที่เหมาะสมสำหรับมือใหม่ในการฝึกท้องล่างสำหรับท่า reverse crunch ครับผมคือท่านี้ครับผมคือคุณนอนลงนะครับชันเข่านะครับ เกร็งหน้าท้องไว้ให้หลังส่วนล่างของคุณแนบกับพื้นไว้นะครับถ้าคุณเอาศีรษะวางพื้นแล้วรู้สึกว่าหลังส่วนล่างมันลอยขึ้นนะครับให้ยกศีรษะขึ้นนะครับหลังส่วนล่างของคุณจะแนบกับพื้นใช่ไหมครับมือสอดไว้ใต้ก้นลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับให้คุณออกแรงยกสะโพกให้ม้วนขึ้นมานะครับผมเป็นลักษณะนี้ปึ๊บปึ๊บ นะครับแล้วผ่อนลงกลับไปตำแหน่งเดิมนะครับหายใจเข้าขึ้นม้วน หายใจออกนะครับผ่อนหายใจเข้าขึ้นหายใจออก นะครับประเด็นสำคัญคืออารมณ์เหมือนเราจะเอาหัวเข่านะครับผมมาไว้ที่หน้าผากของเราดังนั้นตัวของสะโพกจะถูกม้วนเข้าหาหน้าอกของเราทำให้ท้องล่างถูกกระตุ้นนั่นเองนะครับผมนะวิธีการคือยกอึ๊บ หนึ่ง สองโอ้โหโดนเหมือนกันนะเนี่ย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อืมโอ้โห สำหรับมือใหม่นะผมพูดเลยนะครับว่าแค่ท่านี้นะครับผมคุณก็สามารถกระตุ้นท้องล่างได้อย่างดีแล้วนะครับและให้คุณฝึกเป็นจำนวนครั้งคือ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งเท่าไหวนะแต่ถ้าไม่ไหวคืออยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งสามารถทำได้ครับจำนวนเซตที่คุณทำคือ สามถึงห้า เซตนั่นเองครับผมนะครับพอคุณฝึกอย่างนี้ไปสักพักใช่ไหมครับคุณจะเริ่มว่ามีความแข็งแรงเพิ่มมากขึ้นคุณค่อยขยับไปในท่าที่สองซึ่งผมจะสาธิตในท่าต่อไปเดี๋ยวไปดูกันว่ามันทำอย่างไรกันครับไป โอเคครับผมมาในเลเวลที่สองของการฝึกท้องล่างครับผมที่หลายๆคนไม่เคยทำมาก่อนหรือว่าทำมาแล้วแต่ทำผิดนะครับผมนั่นคือท่า seated knee tuck นั่นเองครับผมท่านี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นท่าที่ advanced มากกว่าท่า reverse crunch แบบ basic ครับผมเพราะว่ามันต้องการความมั่นคงแล้วก็ต้องการการทำงานของท้องล่างอย่างจริงๆจังๆถึงทำให้ท้องล่างของคุณมันถูกทำงานนั่นเองครับผมวิธีการก็แบบนี้ครับถ้าเกิดว่าเรามาดูด้านข้างนะครับผมเอาวิธีการที่ผิดก่อนนะนะครับคือส่วนใหญ่ที่เขาทำกันคือเขาจะทำแบบนี้ใช่ไหมครับ เอนตัวใช่ไหมครับและเขาจะยกขาขึ้นนะครับ เป็นลักษณะนี้ เหมือนเหมือนแบบถีบใช่ไหมถีบขานะครับอันนี้คือเจอเยอะมากนะครับ และสิ่งที่เจอกันบ่อยที่สุดคือจะปวดบริเวณข้อสะโพกหรือต้นขาด้านบนครับผมเพราะว่าสิ่งที่เขาบีบตัวสิ่งที่เขาฝึกคือเป็นตัวของต้นขาที่หดเข้าไม่ใช่หน้าท้องนะครับการฝึก seated knee tuck ครับผมที่ถูกต้องคือเราจะยกเท้าขึ้นและพยายามที่จะให้ต้นขาม้วนมาเจอกับอกครับผมวิธีการจะเป็นแบบนี้ครับคือให้คุณเอนตัวไว้นะครับและให้คุณจินตนาการว่าคุณกำลังจะเอาหัวเข่าเอาหัวเข่าขึ้นมาโหม่งกับหน้าผากของคุณนะครับผมยกขึ้นอึ๊บ มันจะเป็นทรงนี้ครับ โอ้ย โดน นะครับเป็นลักษณะนี้ครับผมนะครับดังนั้นครับผมวิธีการนะครับที่สำคัญคือให้คุณ elevate หรือว่ายกเท้าขึ้นนะครับยกเท้าไม่ใช่หดเข้า ยกขึ้นนะครับไม่ใช่หดนะถ้าหดปุ๊บเป็นข้อสะโพกที่ทำงานแต่ถ้ายกเมื่อไหร่แล้วก็โอ้โห ท้องเต็มๆนะครับผมเดี๋ยวผมทำโชว์ให้หนึ่งรอบนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับผมคือที่ผิดคือแบบนี้นะที่ผิดคือ หดเข้ามาใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดที่ถูกคือเตะขึ้นไป ผิดคือหดใช่ไหมหดถูกคือยก โอ้ยโดนท้องนะครับ นี่คือเป็นเลเวลที่สองครับผมของการฝึกท้องล่างของคุณครับ จำนวนครั้งเหมือนเดิมครับผมนะครับฝึกจนกระทั่งคุณแข็งแรงนะครับผมจำนวนครั้งคือ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้งนะครับพักระหว่างเซตอยู่ที่ สามสิบถึงหกสิบ วินาทีและกลับมาทำใหม่ สามถึงห้า เซตท่านี้คุณสามารถฝึกได้วันเว้นวันผมบอกเลยว่าวันเว้นวันครับผมนะครับสามารถที่จะกระตุ้นกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่างได้นะครับเดี๋ยวไปดูว่าเลเวลที่สามคืออะไรกันครับไป โอเคครับมาในเลเวลที่ สาม ที่ยากขึ้นไปอีกนะครับผม คือท่า decline reverse crunch นั่นเองครับผม คือการที่เราใช้ม้า decline นะครับผม ปรับเอียงมาเป็นมุมลักษณะนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าแข็งแรงแล้วว่าอยากจะ challenge ตัวเองครับผม คุณสามารถปรับให้มันสูงกว่านี้ได้ นะครับ ปรับสูงขึ้นมาได้ เป็นลักษณะนี้ได้ อันนี้คือพูดเลยว่าโคตรโดน คือแบบโดนจนร้องจ้ากันครับผม แต่ถ้าเกิดใครอยากจะลองเริ่มต้นดูก่อนครับ ให้ปรับเป็นปรับเตี้ยๆก่อนได้เนาะนะครับ เป็นลักษณะนี้ก่อนได้นะครับ มุมก็เกือบๆจะ สี่สิบห้า องศานะครับผม นี่คือเป็นมุมที่คุณแข็งแรงมาจากสองท่าก่อนหน้านี้แล้วนะครับ พอคุณรู้สึกว่าคุณมั่นใจและคุณแข็งแรงแล้ว และคุณไม่รู้สึกถึงการทำงานของหลังล่างนะครับผม คุณโดนแต่ท้องล่างใช่ไหมคุณก็พร้อมที่จะฝึกท่านี้ได้แล้วนะครับผม วิธีการก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่คุณโน้มตัวลงนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ประเด็นสำคัญคือเราจะงอเข่านะครับ เริ่มต้นจากง่ายๆก่อนคืองอเข่าโอเคไหมนะครับสำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยนะครับ เสร็จแล้วให้คุณม้วนก้นขึ้นเหมือนที่คุณทำท่า basic reverse crunch ครับผม แต่ว่ามันจะเป็นมุมที่เอียงลงมานะครับ มันจะเป็นแบบนี้ คือล็อกไว้ม้วนอึ๊บ แต่นี้มันจะเป็นมุมที่ต่ำลงครับผม ดังนั้นท้องล่างของคุณจะทำงานหนักขึ้น ประเด็นสำคัญคือการม้วนก้นขึ้นครับผมอึ๊บ นะครับ นี่คือเป็นแบบ basic ครับผมที่คุณสามารถที่จะลองเริ่มต้นฝึกดูได้นะครับ แค่นี้ก็โดนมากๆแล้วนะ แค่นี้ก็แบบท้องล่างนี่ไฟลุกเลยนะครับ แต่ถ้าคุณแข็งแรงกว่านั้น ถ้าคุณต้องการความ challenge มากกว่านั้น ถ้าคุณต้องการแรงต้านที่มันรุนแรงกว่านั้นครับผม คุณสามารถฝึกในมุมที่เตี้ยลงมาได้ คือท่านี้ครับ คือ คุณล็อกไว้ใช่ไหมครับ ขาจะเดินเป็นตั้งฉาก ผ่อนลงมาเลยนะครับแล้วม้วนขึ้นอึ๊บ ผ่อนช้าขึ้น ลงช้าแล้วขึ้นบีบอึ๊บ ฮู้ คนพวกนั้นก็เหนื่อยเป็นนะ <laughs> นะครับ ก็มันก็จะโดนท้องล่างแบบเยอะมากจริงๆครับผมนะช่วยทำให้ท้องล่างของคุณมันมีความหนาตัวแล้วก็สวยงามเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผมจำนวนครั้งที่ใช้เหมือนเดิมครับ สิบสองถึงสิบห้า สิบห้าถึงยี่สิบ นะครับ พักระหว่างเซต สามสิบถึงหกสิบ วินาที และกลับมาทำใหม่ สามถึงห้า เซตครับผม สามารถฝึกได้วันเว้นวัน อันนี้ย้ำเตือนเลย วันเว้นวัน เพราะว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องมันเป็นกล้ามเนื้อที่แบบโคตรทน โคตรถึกนะครับผม คุณสามารถฝึกมันซ้ำๆได้นะครับผม แต่ว่าคุณต้อง make sure ว่าคุณฝึกท้องบนสลับท้องล่างนะครับ มันช่วยทำให้ตัวของท้องล่างเนี่ยมันได้มีการฟื้นตัวด้วยในหนึ่งวันนะครับผม ในเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงครับผม เดี๋ยวไปดูว่าถ้าเลเวลต่อไปเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนไปดูกันไป โอเคครับมาในท่าที่มันเริ่มโรคจิตขึ้นนะครับผมก็จะมีสองท่าหลักๆนะครับซึ่งเป็นฟอร์มของการฝึกท่า hanging leg raise ครับผมซึ่งมันก็จะมีคนที่มีแรงกำใช่ไหมก็คือจะมีการกำบาร์แล้วก็โหนบาร์ไว้แล้วก็ฝึกท่า hanging leg raise ครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณโหนบาร์ไม่ไหวไม่มีแรงกำไม่เป็นไรเลยครับผมยิมทุกที่นะครับโดยเฉพาะเรียวยิมจะมีกัปตัน chair อยู่นะครับผมสิ่งนี้เขาเรียกว่ากัปตัน chair นะนะครับก็ให้คุณใช้ตัวนี้เป็นตัวฝึกที่ทำให้คุณสามารถฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่างแบบโหดๆได้นะครับวิธีการก็คืออย่างนี้ครับส่วนใหญ่ที่คนมักทำกันคือเขาจะเกาะไว้ ที่ตัวกัปตัน chair ห้อยขาแล้วก็ ยกข้อสะโพกขึ้นใช่ไหมอย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็เมื่อยข้อสะโพกเมื่อยขานะครับประเด็นสำคัญคือให้คุณย้อนนึกถึงท่า basic reverse crunch ครับผมสิ่งที่เราต้องการคืออะไรเราต้องการม้วนสะโพกขึ้นมาเราต้องการให้ข้อสะโพกม้วนขึ้นมาหาอกเราต้องการที่จะจูบหัวเข่าของเราต้องการให้หัวเข่าของเราขึ้นมาโขกหน้าผากเราโอเคไหมครับดังนั้นนะครับเราก็จะล็อกตัวไว้นะครับ เกร็งตัวเล็กน้อยเกร็งหน้าท้องเล็กน้อยครับผมนะครับอยู่ในทรงนี้งอเข่านะครับแล้วยกขึ้นอึ๊บ สังเกตว่าผมพยายามที่จะยกก้นขึ้นด้วยนะครับ เพราะถ้าก้นไม่ถูกยกขึ้น ท้องจะไม่ทำงานโอ้โห แรงต้าน โคตรเยอะ ท่านี้ครับผมนะครับสามารถฝึกในรูปแบบของ hypertrophy ได้คืออยู่ที่ แปดถึงสิบสอง ครั้งได้ถ้าเกิดว่าใครแข็งแรงแล้วนะครับสามารถฝึกได้ถึง สิบห้า หรือ ยี่สิบ ครั้งก็สามารถทำได้เช่นกันครับผมนะครับแต่ถ้าเกิดคุณแข็งแรงมากๆทำได้ สามสิบ หรือ สี่สิบ ครั้งผมแนะนำว่าให้ไปทำท่าถัดไปจะดีกว่าเดี๋ยวไปดูกันว่าท่าต่อไปเป็นอะไรครับไป มาในเวอร์ชั่นที่หนักที่สุดครับสำหรับการฝึกท้องล่างนะครับผมนั่นคือท่า hanging leg raise แบบที่เราโหนบาร์นั่นเองเนาะนะครับวิธีการก็ง่ายๆครับผมคุณสามารถที่จะโหนบาร์ที่เป็นบาร์แบบนี้แบบบาร์ตรงหรือว่าเป็นบาร์ขนาดมือก็ได้นะครับเพราะประเด็นสำคัญของเราคือเราต้องการที่จะฝึกท้องล่างโอเคไหมเราไม่ได้สนใจหรอกว่าบาร์มันจะอยู่ในท่าไหนโอเคไหมครับ วิธีการก็ง่ายๆครับผมเพียงแค่คุณเอามือเกาะไว้นะครับ ล็อกตัวนะครับสำหรับทุกคนที่ไม่คุ้นเคยในการฝึกท่านี้เนาะนะครับให้คุณเอาเท้าแตะพื้นไว้ก่อน ถ้าคุณแตะพื้นได้นะแต่แต่ถ้าเกิดว่าคุณส่วนสูงไม่ถึงครับผมคุณสามารถหาเอาตัวของ step มารองเท้าได้นะครับวิธีการคือให้เท้าแตะพื้นไว้ก่อนนะนะครับเสร็จแล้วประเด็นสำคัญคือเราจะยกต้นขาขึ้นมาเจออกนะครับโดยที่เราจะม้วนสะโพกขึ้นนะครับยกขึ้นปุ๊บ แล้วกลับมาที่เดิมนะครับขึ้นมาใหม่ กลับมาที่เดิมลงหายใจเข้าขึ้นหายใจออก แบบนี้นะครับผมมันทำให้คุณคุ้นเคยกับจังหวะแล้วก็ทำให้คุณไม่โยกไปมาแกว่งไปมาเหมือนเป็นแบบมังกี้อะไรเงี้ยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำจนคุ้นเคยแล้วคุณจับจังหวะได้แล้วคุณรู้แล้วว่าคุณจะต้องโฟกัสกล้ามเนื้อตรงไหนครับผมนะคุณก็สามารถที่จะทำให้ขาลอยได้ในลักษณะนี้นะครับคือลอยเลยนะครับแล้วก็ม้วนเลยครับ นี่คือท่า hanging knee raise ที่ทำให้คุณสามารถกระตุ้นกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่างได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผมจำนวนครั้งนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับแปด สิบสองหรือ สิบสองถึงสิบห้า ครับผมแล้วก็พักระหว่างเซตหกสิบวินาทีและกลับมาทำใหม่ สามถึงห้า เซตครับผมจะเป็นจำนวนเซตที่มีประสิทธิภาพที่สุดที่ทำให้คุณสามารถพัฒนากล้ามเนื้อท้องล่างของคุณได้อย่างเต็มที่นั่นเองครับผมนะครับ ก็ ประเด็นสำคัญของการฝึกท้องล่างคือการม้วนสะโพกขึ้นมานะครับไม่ใช่การงอขาขึ้นมานะครับประเด็นสำคัญคืออยู่ตรงนี้นะครับผมดังนั้นคุณควรฝึกม้วนสะโพกให้เป็นฝึกโฟกัสกับกล้ามเนื้อหน้าท้องส่วนล่างให้เป็น Mind Muscle Connection เป็นเรื่องสำคัญอันดับหนึ่งของการฝึกเวทเทรนนิ่งในทุกๆท่าและทุกๆส่วนของร่างกายครับผมก็อยากจะฝากไว้เลยครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไงต่อนะนะครับโชว์เลยนะครับ อุ๊ชถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้ครับหรือคุณชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆที่ผมจะมานำเสนอในทุกๆสัปดาห์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับโอ้โหตากล้องขอมาเอ้ย